ลงทุนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ ทำได้จริงหรือเปล่า มีความเสี่ยงอะไรแอบแฝงไหม วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ พักเนี้ยผมก็เห็นโฆษณาใน Facebook เนี่ยคือมันเยอะมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับการชวนลงทุนแล้วก็โอ้โห มันได้กำไรเยอะมากๆ ได้ พันเปอร์เซ็นต์ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ขอเล่าคร่าวๆอย่างนี้ก่อน บางคนอาจจะไม่เคยเห็นโฆษณานี้ คือมันก็จะเป็นโฆษณาพูดประมาณว่าผมมีเทคนิคในการเทรด ผมมีเทคนิคในการวิเคราะห์กราฟบางอย่าง ผมสามารถ all in แล้วก็ได้กำไรเท่านั้นเท่านี้บาท เราใช้เงินแค่นิดเดียวสามารถสร้างเงินได้ทีละมากๆเลย ซึ่งสิ่งที่เขาใช้มันก็คือ leverage ครับ เรามีเงินน้อยเนี่ยแต่เราอยากซื้อสินทรัพย์มากกว่าเงินที่เรามีเนี่ยเราก็เหมือนกับยืมเงินโบรกครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีหลักประกันเอาไปตึงไว้ก่อนใช่ไหมอ่ะผมมีเงินแค่หมื่นเดียว ผมอยากซื้อของชิ้นเนี้ยด้วยเงิน หนึ่งแสน ก็เงินไปวางไว้ หนึ่งหมื่น เปิดสัญญา long future ไว้ขนาดสัญญา หนึ่งแสน สมมุติว่าราคาเนี่ยมันขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่า หนึ่งแสนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หนึ่งหมื่น เลย ก็เท่ากับว่าถ้ามันขึ้นไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ได้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้น หนึ่งหมื่น บาทของผมเลยถูกไหมครับ แต่ในทางกลับกันถ้าสมมุติว่ามันผิดทางเนี่ยแล้วมันลบลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโบรกเนี่ยมันก็จะทำการปิดสัญญาครับแล้วก็ยึดเงินหลักประกันเราไป เพราะว่าความเสียหายของการที่เราซื้อสินค้าในจำนวนเงิน หนึ่งแสน แล้วราคาของสินค้านั้นน่ะมันร่วงลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เท่ากับเงินหลักประกันที่เราได้วางไว้ใช่ไหมครับก็หมายความว่าในการที่เราจะเทรดให้มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่เราจะสูญเสียเงินต้นอยู่นั่นเองครับแต่ว่าโฆษณาส่วนใหญ่เนี่ยคือมันไม่ได้พูดไอ้ส่วนหลังที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ไงครับมันจะจบตรงที่ว่าเนี่ยวางไปเลยหมื่นนึงเทรดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ละ หนึ่งหมื่น คือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็ตัดจบไปเลยครับอาจจะแบบใส่สูทผูกไทเท่ๆนั่งรถสปอร์ตอะไรก็ว่ากันไปครับแต่ว่าคือเขาไม่ได้พูดส่วนหลังครับว่าเอ้ยแต่ถ้าแม่งผิดทางเนี่ยมันก็สามารถที่จะเสียเงินต้นได้นะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจในการลงทุนเนี่ยก็จะต้องพิจารณาในส่วนนี้ดีๆครับว่าอะไรที่มันได้ผลตอบแทนเว่อร์ๆเนี่ยแสดงว่ามันก็มีโอกาสที่จะเสียเงินต้นได้เช่นกันครับโฆษณาเดียวๆกันเนี่ยมันก็จะพูดถึงเรื่องของการที่มันมีเครื่องมือในการทำนายบางอย่างที่มันแม่นมันไม่มีทางเสียหรอกเพราะว่าไอ้เครื่องมือเนี่ยมันแม่นมากๆซึ่งผมขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับว่ามันไม่มีเครื่องมือไหนครับที่สามารถที่จะทำนายตลาดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใครที่บอกว่า win rate มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมัน scam ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณลองนึกดูดิว่าเครื่องมืออะไรที่มันจะสามารถบอกอนาคตได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเรารู้อย่างนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงกับตัว leverage ดีเราจะต้องหลีกเลี่ยงมันไหมเราไม่เอาการใช้ leverage เลยจะดีกว่าไหมคำตอบก็คือไม่ใช่ครับ leverage เนี่ยก็ยังเป็นเครื่องมือที่จำเป็นอยู่นะครับแต่ว่าเราต้องใช้มันให้ถูกเท่านั้นเองครับอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่ win rate ต่ำมากๆนะครับสำหรับการเทรดสมมติว่าให้ผมไปเดาหรือ predict อะไรอย่างเงี้ยอาจจะสามารถพูดได้เป็นฉากๆแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ถูกซะส่วนใหญ่ในเมื่อผมไม่ถนัดทางนั้นผมก็เลยค้นหาวิธีครับว่าเอ้ยแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงดีวะกับ leverage คือถ้าเราไม่ได้ใช้เลยเนี่ยมันก็กำไรน้อยใช่ไหมครับผมก็เลยทำแบบนี้ครับผมเทรด grid ในคลิปก่อนก็ได้อธิบายไปแล้วว่า grid เนี่ยก็คือการที่เราซื้อขายทุกราคาภายในโซนที่เรากำหนดคราวนี้เวลาที่เราเทรด grid เนี่ยคือถ้าราคามันไม่หลุดโซนเนี่ยมันจะยังสามารถ generate cash flow ออกมาได้ตลอดเวลาคราวนี้พอผมได้ cash flow ออกมาเนี่ยเออผมก็เอา cash flow ตัวนั้นเนี่ยไป bet ก็อาจจะทำ grid อีกครับแต่ว่าเป็น grid leverage เพราะผมทายไม่แม่นไงก็จะเห็นได้ว่ามันมีท่าหลายท่ามากสำหรับการที่เราจะใช้ leverage อย่างโมเดลที่ผมบอกเนี่ยก็คือเรามีเครื่องมืออะไรบางอย่างที่มันสามารถสร้างกระแสเงินสดออกมาได้ตลอดโดยที่มันเจ๊งยากมากๆอย่างเช่น การเทรดกิจ แล้วเราค่อยเอากระแสเงินสดตรงนั้นอ่ะเอาไปเพิ่มความเสี่ยงให้มัน เพราะว่าก็ถือว่ามันเป็นกำไรมันเป็นเงินฟรีถูกไหมครับ ถ้าสมมุติว่าตรงนั้นอ่ะมันเกิดเสียหายคือเจ๊งในกำไร นี่ก็คือการแชร์มุมมองในการใช้ leverage ของผมนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ยังไงถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถเม้นถามลงมาได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ช่อง Sigma Dev ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ